ก็สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววิดีโอตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการร้องขอ VPS นะครับสำหรับใช้รัน บอทฟรีนั่นเองนะครับ ซึ่งทาง XM เนี่ยก็จะมีบริการให้นะครับสำหรับคนที่ลงทุน 500 เหรียญขึ้นไป เขาก็จะมี VPS เนี่ยให้เราใช้ฟรีนะครับสำหรับใครที่ลงทุนเกิน 500 เหรียญให้ทำการร้องขอทุกคนนะครับ เพราะว่าเราจะเอาบัญชีของท่านนะครับ ไปรันใน VPS ของ XM นะครับ ซึ่งเราจะ ตอนนี้เนี่ยเราจะไม่รันในคอมส่วนตัวแล้วนะครับ ซึ่งจะมีความเสี่ยงสูง ในการ เครื่องคอมดับนะครับ ก็จะย้ายไปรัน VPS แทนนะครับ ซึ่งเป็นบริการฟรีนะครับ ก็วิธีก็ให้เรามาที่กลุ่มเล่น Forex กันเถอะนะครับ ก็ไปที่โน้ตนะครับ ไปที่โน้ตแล้วก็มาที่ลิงก์นะครับขอ VPS ฟรีนะครับสำหรับใช้รันโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ก็ให้เราคลิก นะครับลิงก์ตัวนี้ ก็ มันจะให้ทำการเข้าสู่ระบบ ตรงนี้ก็คือให้เรามาที่เมลนะครับ ถ้าใครจำ ID ของท่านไม่ได้นะครับ ก็คือให้เราก๊อป ID ตัวนี้ไป แล้วก็ password ที่เราได้ตั้งเอาไว้ตอนที่เราสมัครนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกรอกเข้าไปเลยนะครับ กดล็อกอิน เมื่อกดล็อกอินแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เกี่ยวกับ VPS ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ร้องขอ VPS นะครับ ทางโบรกเกอร์เนี่ยก็จะแจ้งว่าบัญชีของท่านสามารถใช้บริการ VPS แบบฟรีได้นะครับ ก็ให้เราทำการร้องขอเลยนะครับ ซึ่ง เมื่อเราได้ทำการกดร้องขอไปเนี่ย ทางโบรกเกอร์นะครับจะส่งนะครับ รายละเอียดนะครับไปที่เมลเรานะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เมื่อส่งได้เมลมาแล้วนะครับ หน้าตาลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ การล็อกอิน user ตัวนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็ให้ส่งข้อมูลนะครับ เข้ามาที่ผมได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะย้าย ตัวพอร์ตของเราเนี่ยเข้าไปใน VPS นะครับ โอเค การขอ VPS ก็จะเป็นประมาณเท่านี้เนาะก็สวัสดีครับ